พี่แต่ได้
อืม จับเป็นด้วย เออคิมดูน้องจับเป็นด้วยคิม เฮ้ยปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะข้าวปุ้น ปล่อยแล้วนะปึ๊บโอ้โหอุ้ยอุ้ยแขนแข็งแรงอ่ะโอ้โหหลุดเลย หลุดเลย
เสื้อขาดเลยอ่ะใครทำอ่ะ
<laughs> ยิ้ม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  ยิ้มเออเสื้อเขาออกแบบมาแบบนี้ให้ระบายความร้อน
อ๋อ
เครื่องมันร้อนมันจะได้ระบายความร้อนได้เนาะแล้วข้าวปุ้นเนาะ เนาะ เนาะ
มันเหมือนคนโจรเลยอ่ะ
เนาะ
ถ้าเสื้อขาดแบบนี้เหมือนคนโจรเลยอ่ะ
เออหนูเอาผ้ามาเช็ดปากให้น้อง
ต้องเป็นผ้าขยุ้นะ
เซอร์ไงเสื้อแบบนี้เซอร์ คนเซอร์ คนแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์ไงเอามาดิ รีบรีบเอานะเอาผ้ามาเช็ดปาก เฮ้ย เช็ดปากก่อน ให้พี่คิมเช็ดปากให้ก่อนแหม อ้าวหม่ำมัมอีกปั๊บเข้าไป